ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าญาตสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องใช้ชื่อเสียงชักชวนให้คนทำความดี ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุที่มีชื่อเสียงประกอบด้วยธรรมสามประการ ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มาก เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คือ หนึ่ง ชักชวนใน กายกรรมที่สมควร สอง ชักชวนในวจีกรรมที่สมควร สาม ชักชวนในธรรมที่สมควร ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและการประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อประโยชน์กับตนเองในการทำให้เจริญก้าวหน้าด้วยตัวของตัวเองนั่นเอง หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้สอนเอาไว้ แต่หลังจากสอนเอาไว้แล้ว การจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเราจะต้องทำดีด้วยตัวของเราเองเราจะต้องลงมือกระทำด้วยกายวาจาใจด้วยตัวของเราเองเราจึงจะได้รับประโยชน์ในคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแต่ถ้าเราฟังแล้วไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ไม่มีผลกับตัวเราจะมีผลได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือกระทำทางทวารทั้งสามก็คือทางกายทางวาจาและทางใจนั่นเอง ทางกายก็คือ ทำดี ทางวาจาก็คือพูดดีทางใจก็คือคิดดีนี่เป็นหลักของการทำดีในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพขออวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร